จงเฉียวหนีไป
พ่อพ่อจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหม
จงหนีจากแผ่นดินที่ลุกเป็นไฟ สู่ดินแดนใหม่แห่งสยามซะ
แม่เราต้องรีบหนีไปที่อื่นแล้ว
เงินแค่นี้น่ะ มันพอสำหรับใต้ท้องเราเท่านั้นแหละถ้าน้ำท่วมขึ้นมาพวกเอ็งไม่รอดแน่
พี่เจิ้นหนูกลัว หนูหนาว
อย่ากลัวไปเลยนะเสี่ยวหลาน พี่จะอยู่ข้างๆหนูเอง 有工作可以让我做吗？我什么都可以做啊。
โอ้ยป้าฟังไม่รู้เรื่องหรอกไอ้หนุ่ม ลองไปหาคุณหลิวดูสิ
空流，空流，刘先生，请帮帮我吧。
ใครมันเสียงดังเอะอะโวยวายแต่เช้า ทำไมข้าถึงต้องช่วยเอ็ง
คุณหลิวครับผมมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูได้โปรดเห็นใจผมสักครั้งเถอะนะครับ
ได้ข้าจะให้เอ็งเริ่มงานที่โรงสีของข้า แต่จำไว้ว่าถ้าเอ็งทำไม่ได้ข้าก็จะไม่ช่วยเอ็งอีก
รู้ไหม ตอนที่คุณหลิวมาที่นี่ลำบากกว่าเพื่อเสียอีก ไม่มีแม้แต่มือที่จะยื่นเข้ามาช่วย
คุณหลิวไม่เคยบ่นไม่เคยพักนั่นคือสิ่งที่เอ็งต้องทำถ้าเอ็งอยากรอด นายใหม่คนนี้ขยันจริงๆ ดูสิไม่เคยพักเลย
เฮ้หลี่เจิ้งนี่คืออะไรอ่ะ หน้าตาน่ากินจังเลย น่าจะไปขายนะ
แม่ครับ ผมจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วเราไปเปิดร้านอาหารด้วยกันนะครับ
คุณฝากเงินเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่คิดจะถอนเลยเหรอครับ
ทุกบาทคือความหวังของผมครับ เพราะผมหวังที่จะได้สร้างธุรกิจของตัวเอง ผมเก็บเงินมาหลายปีแล้ว อยากเริ่มธุรกิจอาหารจีนในประเทศไทย คุณหลิวช่วยแนะนำผมได้ไหมครับ
สิบปีผ่านไป
คุณหลีรู้สึกยังไงที่วันนี้ธุรกิจร้านอาหารขยายสาขาไปต่างประเทศครับ
ผมไม่เคยคิดเลยว่าเด็กที่เคยหนีตายและต้องนอนใต้ท้องเรือจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ทุกสิ่งที่ผมมีในวันนี้เกิดจากโอกาสที่ได้รับ และความตั้งใจที่ไม่ยอมแพ้ครับ
我们不一样，每个人都有不同的境遇。
อย่ารอปาฏิหาริย์จงเป็นคนสร้างมันขึ้นมา